มื้อนี้ผมจะมาแนะนำวิธีโหลดเสียงครับ เสียงนกจาก YouTube เป็น เอ็ม พี สาม ครับ โหลดแบบง่ายๆครับบ่ต้องโหลดแอปครับ โหลดได้ทุกเสียงทุกเพลงครับ ใช้เวลาบ่ถึงหนึ่งนาทีครับ สามารถโหลดได้ทุกเสียงครับ พอดีมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ว่าโหลดแล้วเขาจะคัดลอกใส่ memory card จั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมสิมีวิธีแนะนำมาบอกครับ เราไปลองโหลดเบิ่งเลยครับ อันดับแรกก็เข้า YouTube ครับ เข้าไปใน YouTube ครับ เราก็มาพิมพ์ เสียงนกอีลุ่มครับ โหลดได้ทุกเสียงนะครับ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อครับ ง่ายๆครับ สมมุติเราสิเอาเสียงนกอีลุ่มต่อสองคุณภาพเสียงชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับ อันแรก เรากดเล่นเลยครับ กดเล่นแล้วปุ๊บ เราก็ stop ไว้นะครับ เรากดเข้ามาแชร์เลยครับ อ่า แชร์เสร็จปุ๊บก็คัดลอกลิงก์ครับ เนี่ยมันจะบอกคัดลอกแล้วนะ เราก็ออกหน้าจอไปแล้วครับ เข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า YouTube เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า ใส่ไป เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้เห็นบ่ครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ นี่มาแตะตรง YouTube เป็น เอ็ม พี สาม Converter นี่ครับ เบิ่งง่ายๆก็ได้ครับ ลูกศรสีแดงๆนะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ เราก็มากดแชร์เลยครับ ตรงช่องนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าว่างครับ เราก็แตะว่างเลยครับ นี่กำลังแปลงอยู่ครับ นี่มันจะขึ้นมาหน้านี้เห็นบ่ครับ เราก็แตะคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ นี่ครับกำลังแปลงอยู่ครับ เราก็มาแตะคำว่าดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ครับ ลองเบิ่งครับ ใช้เวลาถึงนาทีบ่ครับ เราก็ออกหน้าจอไปเลยครับ รอสักครู่ครับ กำลังแปลงอยู่ครับ นี่ครับเบิ้งตรงลูกศรนี่ครับ เลื่อนลงมาเบิ้งปุ๊บการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นครับบ่ถึงหนึ่งนาทีครับโหลดได้ทุกเสียงครับ หรือเราจะโหลดเพลงก็ได้ครับ นี่บ่ถึงหนึ่งนาทีครับ อ่าที่นี่เราโหลดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราจะ ย้ายลง memory card เนาะครับเราก็เข้าไป ใน ไฟล์ส่วนตัวครับ เข้าไฟล์ส่วนตัว ก็เข้ามาที่จัดเก็บภายในครับอ่า มาปุ๊บเราก็เข้ามาในช่องดาวน์โหลดครับ นี่ครับมันมีขึ้นมานี่ครับโหลดเสียงที่โหลดลงหันครับ นี่ครับเสียงที่โหลดลงหันครับ โหลดง่ายๆครับเราก็มาแตะ แตะปุ๊บนี่ก็สิขึ้นลูกศร ลูกศรเราก็มาคำว่าย้ายครับอ่าย้าย ย้ายปุ๊บเราก็กด ย้อนครับ ขึ้นมาปุ๊บนี่ก็มาแตะตรง เอส ดี เอ็ม พี สาม ครับ ก็ย้ายมา เอส ดี แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดบ่ถึงหนึ่งนาทีครับโหลดได้ทุกเสียงครับทุก